สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาและท่านสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สำหรับในด้านของมวยวันนี้นะครับมีสองเวทีด้วยกันนะครับเวทีแรกก็จะเป็นในด้านของเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับซึ่งได้ใช้จัดศึก ทู โฟร์ ยู บวกเพชรยินดีนะครับส่วนในด้านของเวทีที่สองนั้นก็จะเป็นด้านของเวทีมวยลุมพินีใช้จัดศึกวันลุมพินีนะครับซึ่งในด้านของเมธานะครับตัวผมวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์นะครับมวยช่องทูให้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ เช่นเคยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับผมเมธาขอฝากไว้กับสี่ช่องทางการติดตามผมมวยหูเมธานะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับทุกการไลฟ์สดนะครับรวมถึงการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับมวยตู้และฟุตบอลก็ดีผมเมธาขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนั่นก็คือกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปด ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับอ่ะเราลุยในด้านของมวยน่าเล่นมวยน่ารองวันนี้กันนะครับสำหรับด้านของมวยวันนี้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับศึกเพชรยินดีบวก ทู โฟร์ ยู ราคาเลทเปิดมาดังนี้นะครับคู่ที่หนึ่งเลทเปิดทางฉลามขาว สิบเอ็ด แปดคู่ที่สองนะครับโลเงิน ห้าสี่ คู่ที่สามเพชรสองเร ห้าสี่ นะครับคู่ที่สี่นะครับซันโวเสมอนะครับและหลังถ่ายทอดสดก็สามารถติดตามได้ในเพจเจ็ดแปดเก้าหลังถ่ายทอดสดนะครับมีคู่ที่หนึ่งโตโต้นะครับ ห้าสี่ คู่ที่สองครับเพชรน้ำตาล ห้าสี่ คู่ที่สามแสงมรกต สิบเอ็ด แปด และคู่ที่สี่นะครับรูวินนะครับ ห้าสี่ กับด้านของราคาเลทนะครับมวยวันนี้ทั้งแปดคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับอ่ะเราเข้าสู่คู่ที่หนึ่งกันเลยนะครับคู่แรกนะครับวันนี้ช่อง ทู โฟร์ ยู ถ่ายทอดสดนะครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับคู่แรกฉลามขาวจิตเมืองนนท์เจอทางเจ้าพรหมลิขิตนะครับสิทธิ์บอลใต้มวยคู่นี้เจอกันในเบ็ดพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับมุมแดงฉลามขาวนี่มาเท่าพิกัดนะครับส่วนทางเจ้าพรหมลิขิตก็มาเท่าพิกัดเช่นกันนะครับทางฉลามขาวนะครับเป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินชนนะครับบูสู้ดีนะครับส่วนทางเจ้าพรหมลิขิตนะครับเป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวแน่นนะครับและที่สำคัญนะครับในด้านของลูกขวางเนี่ยถือว่าทำได้ดีมวยคู่นี้นะครับราคาเลทของทางฉลามขาวเป็นต่อที่ราคา สิบเอ็ด แปดสามสอง ผมดูว่าแพงไปนะครับผมทางเจ้าผมลิขิตก็ถือว่าฝีไม้ฝีมือไม่ธรรมดาเข่าวงในก็ถือว่าไม่ได้เป็นรองด้วยนะครับในด้านของมวยคู่ที่หนึ่งวันนี้ผมเมธาให้ลงทุนลองที่ทางเจ้าผมลิขิตให้ลงทุนลองที่ทางเจ้าผมลิขิตนะครับลองแล้วมีราคาดีๆแล้วโต๊ดบางทุนกินสองข้างในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยนะครับ คู่ที่สองนะครับโล่เงินนะครับกล้วยในเมืองยิมเจอกับทางเจ้าเพชรสดใสนะครับสอสุขสำราญมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับโล่เงินนี่มาลดน้ำหนักไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางเจ้าเพชรสดใสนี่ลดน้ำหนักไป สองจุดห้า นะครับราคาเรทเปิดทางโล่เงินเป็นต่อที่ราคา ห้าสี่ นะครับทางเจ้าโล่เงินก็เป็นมวยซ้ายสไตล์เตะซ้ายต่อยซ้ายไอคิวสมองมวยครบเครื่องหลากหลายนะครับส่วนทางเจ้าเพชรสดใสเป็นมวยเพศครับไฟเตอร์เปิดเกมเดินชนเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมาตีแต่ว่าเมื่อเช้านี้ลดน้ำหนักเยอะอยู่นะครับ สองจุดห้า ปอนด์ไปปลายมีผลนะครับมวยคู่นี้ราคาเรทเปิดทางโล่เงินเป็นต่อที่ราคา ห้าสี่ ส่วนตัวผมเมธานะครับให้อยู่ที่ทางโล่เงินไว้เข้าทางโล่เงินไว้นะครับเข้าก่อนนะครับมีสิทธิ์นะครับขยับขยายต้นบางทุนกินสองข้างได้นะครับมวยคู่นี้เข้าทางโล่เงินก่อนมีราคาดีๆแล้วต้นบางทุนกินสองข้างในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดคู่ที่สองผมชอบโล่เงินนะครับ คู่ที่สามครับวันนี้ครับเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดเจอกับทางเจ้าเพชรสองเรราวัยมวยไทยมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเพชรรุ่งนะครับมาเท่าพิกัดนะครับส่วนทางเจ้าเพชรสองเรก็ลดน้ำหนักไป หนึ่งจุดสอง นะครับทางเจ้าเพชรรุ่งเป็นมวยรุ่นพี่เป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดีประสบการณ์มวยเก่าเก่าเกมชกมาเป็นร้อยไฟครับแต่ว่าระยะหลังๆนี่สภาพร่างกายถือว่าเป็นรองนะครับตอนทางเจ้าเพชรสองเรเป็นมวยรุ่นน้องก็เป็นมวยฟอร์มสดนะครับประเภทนะครับสูงยาวเข่าดีนะครับและที่สำคัญในด้านของวันนี้นี่ถือว่าเนี่ยได้วัดชั้นกับมวยรุ่นพี่ครับเข่ากับเข่าแลกกันแบบนี้เนี่ยผมดูว่ามวยสดมวยหนุ่มมวยแน่นระหว่างทางเพชรสองเรยังดูดีกว่านะครับมวยคู่ที่สามเนี่ยผมชอบทางเพชรสองเรราวัยมวยไทยนะครับและคู่เอกวันนี้ครับช้างศึกนะครับสายันยิมเจอกับทางซันโวทีเด็ดเก้าสิบเก้ามวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับทางเจ้า ช้างศึกนะครับลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดแปด ทางซันโวลดไป ศูนย์จุดแปด เช่นกันมวยคู่นี้ราคาเรทเปิดไหลลองครับที่ทางเจ้าช้างศึกนะครับตอนนี้ราคาเรทเปิดทางซันโวเป็นตัวที่ราคาสิบเก้าครับล่าสุดเหลือเสมอแล้วนะครับทางช้างศึกนะครับเป็นมวยรุ่นน้องครับประเภทสูงยาวใหญ่หุ่นม้าเทศเข่าในเหนียวแน่นกดลงมายัดกดลงมาแทงแทงลึกแทงเจ็บทางเจ้าซันโวครับถือว่าเป็นประสบการณ์มวยการผ่านมวยต่างๆถือว่าดูดีกว่าครับเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นสีเสื้อหน้าเสือตัวเงินน้ำเลี้ยงถือว่าดีแต่ว่าในด้านของมวยคู่นี้เข่าเข่าแลกกันแบบนี้นี่ช้างศึกนะครับมุมแดงไม่กลัวที่สำคัญได้ใหญ่ด้วยราคาเรทเปิดทางซันวัวเป็นตัวที่ราคาสิบเก้าผมเมธาให้ลงทุนลองครับที่ทางเจ้าช้างศึกนะครับสายันยิมอ่ะวันนี้สี่คู่ครับมวยรักมวยชอบนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับผมชอบทางมวยรองผมลิขิตนะครับลองไว้มีราคาดีๆโต๊ดบางทุนกินสองข้างในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยนะครับคู่ที่สองนะครับผมชอบทางโร่เงินกล้วยในเมืองยิมคู่ที่สามนะครับผมชอบทางเพชรสองเรราวัยมวยไทยและคู่ที่สี่วันนี้น่าลองที่ทางช้างศึกสายันยิมนะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดนะครับหลังถ่ายทอดสดนะครับหลังถ่ายทอดสดนะครับก็สามารถติดตามได้ในเพจเจ็ดแปดเก้าหลังถ่ายทอดสดนะครับผมชอบทางเจ้านะครับเพชรน้ำตาลไฟเตอร์มวยไทยตัวที่หนึ่งเพชรน้ำตาลไฟเตอร์มวยไทยตัวที่หนึ่งนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือทางเจ้าเสือสองเรราวัยมวยไทยนะครับก็ในด้านของการวิเคราะห์การวิจารณ์ของผมนะครับวันนี้ก็คัดให้แล้วนะครับ ช่วงแรกนะครับสี่ตัวครับช่อง ทู โฟร์ ยู ตั้งแต่หกโมงถึงสองทุ่มคู่ที่หนึ่งผมชอบทางพรหมลิขิตนะครับสิทธิ์บอลใต้คู่ที่สองผมชอบทางโร่เงินนะครับกล้วยในเมืองยิมคู่ที่สามผมชอบทางเพชรสองเรลาวัยมวยไทยและคู่ที่สี่ผมชอบมวยรองช้างศึกษายันยิมนะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดนะครับผมชอบอยู่สองตัวด้วยกันครับชอบทางเจ้านะครับตัวที่หนึ่งนะครับผมชอบทางเจ้าตัวที่หนึ่งนะครับเสือสองเรนะครับลาวัยมวยไทยครับเสือสองเรลาวัยมวยไทยและอีกตัวหนึ่งเพชรน้ำตาลไฟเตอร์มวยไทยนะครับอ่ะในด้านของการไลฟ์สดมวยน่าเล่นมวยน่ารองครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่องสามผมเมธาเกาะติดขอบตาช่างและช่องเจ็ดสีด้วยครับท่านสมาชิกรอข้อมูลสำคัญสำคัญในสายนะครับวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดนะครับมวยน่าเล่นมวยน่ารองครับแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยสำหรับสนใจนะครับมาเข้ากลุ่มมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับสมัครแล้วได้เข้ากลุ่มไลน์เสียงมวยได้เข้ากลุ่มไลน์ราคามวยได้เข้ากลุ่มข้อมูลมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลนะครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างทักแชทมาหาผมเมธาได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับในด้านของวันพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ